สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาในเกม Dragon Quest Monster นะครับ กับ part ที่ 5 ซึ่ง part ไอ้ที่แล้วอ่ะที่มันบอกให้ ไป ไอ้คอลอสเซียมอ่ะ rank E ก็คือ เป็นคอลอสเซียมในเนี้ย ของ ดันไอ้ warp แดงอ่ะ มันให้ไปคุย แต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าไปเรามาตรงนี้กัน ผมเก็บไว้ไม่ได้แลกเลย ไอ้เหรียญนะ เนี่ยได้7เหรียญนะ อะไรอ่ะเอาไปเลยเนาะเอ็มนี่ โอ้เสกเอาเอ็ม
出場。
โอ้ยังไม่ได้มาเลย ตั้งแต่แรกเอฟมาลุยไปเลย โอเคข้ามเลย น่าจะไม่มีอะไร
それでは
มอนสเตอร์ มอนสเตอร์คนละโยชน์เลยไปลุย ดูดิดู skill มันสิ เป็นไงล่ะ ดูตัวเล็กตัวใหญ่
第1試合の勝者は
ดูว่า skill อลังการชิบหาย มังกรเนี่ยอยากได้ตัวตรงกลางอ่ะ เท่จัดอ่ะหายไปเลย
出場す。
ไปแรงอีต่อ ออโต้ไปเลย เฮ้ยโอ้มังกรเจ๋งว่ะ แต่ละตัวนี่ ต่อไอ้แรงดีเลยวะ มีต่อแรงดีก็ว่าอ่ะ
ハロー。
あ、お前にゃーぜ。
アグルカという魔法研究家が力のある者の協力を求めているにゃ。アグルカの研究所はエクサーリ。
いよいよアグルカ博士の手伝いができるぜ。
มาดีต่อเลยแล้วกัน ดูที่จะ โหดไหม ไม่น่าเท่าไหร่นะ
それでは
skill เอ้ย อะไรวะ อ๋อ ตกใจ โอ้โห ดูตัวมันทำไมกี้กี้จัง เฮ้ย แต่ โอ้โห ไวจัดเลยอ่ะ โอ้ ไม่ไวอย่างเดียวแรงด้วย โอ้โห เฮ้ย เอาเรื่องเดี๋ยวเนี่ยไม่ตายนะ สมแล้วที่เป็นแรงดี เสียใจพี่แรงกว่าน้อง เอ้ย ทำไมตัวแปลกๆเยอะจังวะ โอ้โห แล้วสตันสวย เฮ้ย คอนฟิวด้วย เฮ้ย ตายหนึ่ง อ้าว ตีกันเองหนึ่ง ตีตัวเองหนึ่ง โอ้โห ดูแค่รูปลักษณ์ไม่ได้นะ เอ้ย หนึ่งแล้ว เหี่ยวสวย อย่าไปกลัว เหี่ยวไป เหี่ยวได้เหี่ยวไป ดันตาย
くおー、上昇。
ได้แล้ว เบอร์โบนัสบอล
次の出場。
เอ๊ะ นี่ไงเบอร์โบนัสบอล ที่ปั๊ม XP คูณ2โอเค ผมเปรี้ยวเลย part ที่แล้วยังโดนตบกลับมายับเลย เฮ้ย อะไรอ่ะ นี่
ほう。
ให้มาทำอะไรวะ
うひょ、見ろよ、本物のアグルカ博士だぞ。
เฮนริก เฮนริก
うん、そう。進化の秘宝について知りたいのであろう。
สเก็ตเดวิส
よほほほ、お前のことはエビル・プリースト閣下からすべて。進化の秘宝は太古に生み出されし秘術。マロはそれをその術を使った者は脳、そう、人間。されど、進化の秘宝を作るには魔力を1000 年間錬成する必要がある。
Unlock Secret Evolution
1000年？そんなに。
案ずるな。時を遡だが、時の砂を作るには流心というわけで、流心殿の魔界に。ふむ、良い返事。
ผลึกนานไงว่าแล้วได้ผลึกเพิ่มมาแล้วไปได้ไปลุยใหม่แล้ว อินดิโก้ทาเวไลท์
これで。
進化の。早速、粒子。
待ちたもれ。
คอนแทคเดี๋ยวอะไรอะคอนแทค
何？
ว้าว เฮลิแพด
頼んだぞ。
นี่เพิ่มไปแล้วครับสีฟ้ามันมีกี่โอ้โหชิด เฮ้ย เพิ่มอีก3เมืองโหแล้วระดับแค่2กะโหลกเองอันนี้กะโหลกครึ่งกะโหลกไขว้เอาไงดีวะเชดต้องได้เจอมอนใหม่ครับโหไม่น่าเสียเวลาฟาร์มวนเลยถึงว่าผสมได้แต่ตัวเก่าอ่ะหลังจากก่อนหน้าเนี่ยที่ผมไปฟาร์มนอกรอบมาไปเดี๋ยวเวลาลุยแล้วว้าวเชด
この魔界、魔法の気配がバチバチだ。そういや、洞窟の方角は、うん。
อะไร
いいぜいいぜ、あっちあっちだぜ。
อันนี้มันหิวสมบัติ ไหนดูที่มีมอนใหม่เอ้ย เฮ้ยหมูน้อย เหมือนเรา โอ้โห ตีไม่เข้า เดี๋ยวต้องตีธรรมดาแล้วมันยังไม่ได้จับสักทีอ่ะ นี่อะไร เฮ้ยอะไรอ่ะ คืออะไรวะ เดี๋ยวไปไหนอ่ะ อ้าวเดี๋ยว เมื่อกี้ไอ้สลามอะไรมันขึ้นไปวะ เดี๋ยวหลับดีไหมเพิ่มโอกาสจับง่ายขึ้นไหม จับตอนหลับเนี่ย เอ๊ะทำ เฮ้ย อะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้ item shop เหรอครับ เหมือนกับข้างนอกเลย โอ้โห อันนี้ไล่ใส่บอสดีกว่า แน่ๆว่าแล้วมีให้ผสมจริงด้วย แรงอี สมได้ตัวอะไรมั่งนะ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนก็ได้ นี่มีปะ นี่ไง1เหรียญ เด็ก2เหรียญ อันนี้ตู้เซฟอุ๊ยหีบข้างหลังได้ปะ เฮ้ยไม่ได้โอ้โห ออกไปดีแล้วตรงไปเรื่อยๆ ว้าว ตัวนี้ยังอยู่เหรอเฮ้ยตัวอะไรแหลมๆว้าว เจ๋งจัง เฮ้ยได้เลยสวยว่ะ ต้องรีบก่อนที่มันเปลี่ยนฤดู อะไรซะแบบ อ๋อ skill skill ใหม่เหรอ
よし。
มีแต่ตัวแปลกๆเยอะขึ้นเลยเว้ย สวยไป นี่ก็ตรงไป ผ่านไอเสือเวน ว้าว เฮ้ยหีบนี่ไง
ほう。
โอ้มีไอ้นี่ข้างล่างเนี่ย อ๋อ นี่ไงเหรียญ โอ้แล้วฝนตกอีกแล้ว <laughs> ถ้ามีเสียงฝนเข้าขอโทษด้วยนะครับ ว่ายน้ำได้ไหมไม่ได้ เดี๋ยวนะ ไม่ได้ไม่ได้ โอ้เปลี่ยนฤดูพอดี ลงได้ไหมลงได้โอเคสวย
ほう。
อุ้ยตัวอะไรวะเนี่ย ไหนๆก็เห็นละจับหน่อยแล้วกัน เฮ้ยเอ้า สวยสามเหรียญแล้วมั้งนะ
うん。
อันนี้เฮ
おお。
เฮ้ยเยี่ยวว้าว จับก่อน การูด้า สวย อ่ะลองให้อาหารอันหนึ่ง
これを。今だ。
โอ้โห ดูจะไม่ได้แล้ว โอ้โกเลมแน่นอนดูทรง
へえ、この歴史を感じさせる。
あら、な、あ、後ろ。
ข้างหลังเธอ ฟัน โอ้โห
いや、何なんだよこいつら。
とにかく急。
เอ้าวิ่งหนีไปไหนแล้ว
すごい執念です。
また奴らに見つかる前に。
ต้องหนีเหรอ เอ้ย มันหลับอะไรตรงนี้ลูก เอ้ย โอ้19แล้ว ไปทางอ๋อนี่ไงตรงทางแรก ใช่ พานาเซีย เฮ้ยเข้าหลับ ดูสิบอสจะเป็นอุ้ยคนเล็มแน่นอนดูทรงแล้ว
綺麗。
すんげえマジックオーラがビンビンしてるぜ。おいおい、決勝ってのはいつか。
前。
来るぞ。
命令、絶対排除する。
ไม่ทำลายเลย มาแล้วครับ จับได้ไหมไม่ได้โอ้โหเสียดายจัง ลดไอ้แท็กนะ โหจริงๆไม่ต้องลดก็ได้มั้ง ดู เวทเราโคตรแรงเลยแต่ตัว อ่ะไปลุยเลย โอ้โหใส่เต็มที่เลย โอ้ โหขนาดรถ สวยแล้ว20แล้ว เฮ้ยนี่ไงผลึก
これで進化の秘宝に一歩近づいたな。
กลับไปหา
ロザリー君、強欲な人間どもが集まってきちまうからな。
ベネットさん、ルビーの涙のことご存知だったんですか？
エルフの涙を手に入れれば誰でも一夜で大金持ちになる。だから今は泣いちゃダメだ。
ดรเฮนเล็ก
そこのもの。
โอเคดูซิจะได้อะไรวะ
よ
ได้ผสมยังไงวะ
あ、えい、邪魔である。黙って見ておれ。見るがよい。これぞ時の砂。進化の秘宝完成。
อะไรอ่ะ
おお、アホし。とはいえ、お前たちには感謝する。進化の秘宝の時が来ればアグパッドで連絡するぞよ。お前。
เออ <laughs> เฮลิแพดตรงใช้ไงวะ
そういえば博士にもらったトラベライトで行ける場所がまだあったよな。他のとこにも行ってみようぜ。
อ้าวให้ไปไหนต่อพี่
なるほど。
โอเค ดูซิเป็นยังไง วาร์ปของสีน้ำเงิน ชวบอ๋อ โอ้โหเมืองน้ำแข็ง พระเจ้า
なんだか物寂しい雰囲気ですね。
陰気で嫌な感じだぜ。支配者倒してとっとと帰るぞ。
เอ๊ะแถวนี้ไม่มีมอน เฮ้ย นี่ไง อ๋อ ไอ้นกนี่ เฮ้ย ส่งทรายเหรอ โห ไม่ <laughs> 500 กว่าเลยเว้ย โอเคครับ งั้นเดี๋ยว part ที่ 5 ก็ไว้เท่านี้ก่อนเนาะ ถ้าชอบงั้นก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ